ครับ ตอนนี้ผม เดินทางมาถึง จะเรียกเป็นวัดสุดท้ายของเขตอำเภอบ้านแหลมนะฮะ ในเส้นทางที่จะไปเขาอีสานก็ว่าได้นะครับ นะครับนะเขตอำเภอบ้านแหลมนะครับบางตะบูนนะครับเป็นวัดสุดท้ายในเขตนี้นะถนนที่ วิ่งนะจาก บางตะบูนเนี่ยจะไปเขาอีสานแล้วก็ไปเชื่อมกับถนนพระรามสอง นะครับเป็นวัดสุดท้าย ของเขตเพชรบุรีนะอำเภอบ้านแหลมนะเรียกว่าวัดปากลัดนะฮะวัดปากลัดนะครับวัดปากลัดนี้ก็จะมีเสนาสนะมีอุโบสถนะฮะเป็นวัดที่อยู่ติดริมน้ำ นะเดี๋ยวจะให้กล้องแพนไปโดยรอบนะครับนะมี ศาลาการประเรียนมีชาปนสถานนะครับที่เผาศพแล้วก็มีอุโบสถนะครับ นะแล้วก็โดยรอบก็จะเป็น ศาลาท่าน้ำนะครับนะ ครับ เป็นแม่น้ำเพชรนะครับเป็นแม่น้ำเพชร นะครับ ที่จะออกสู่อ่าวไทยนั่นเอง นะครับวันนี้ก็ สำหรับถนนสายที่อยู่บริเวณหน้าวัดเนี่ยสมัยก่อนจะเป็น ลูกรังถนนสายเล็กๆแต่ด้วย ความเมตตาของหลวงพ่อถนอมหรือว่าพระครูวชิรกิจโกศล เจ้าวาดวัดปากลัดนี่แหละ รวมใจชาวบ้านรอบๆที่มีเนื้อที่อยู่เนี่ย ขอแบ่ง เนื้อที่นะครับเป็นสองด้าน ให้ตัดเป็นถนนลาดยางอย่างดี จนสำเร็จทะลุ จาก เขายี่สารนะครับแล้วก็ผ่านปากลัดขึ้นสะพานบางตะบูน แล้วก็ไปแหลมผักเบื้อไปชะอำอะไรได้ นะครับด้วยเมตตาของหลวงพ่อถนอม หรือพระครูวชิรกิจโกศลนะ ถนนนี้ใช้ชื่อของ ของหลวงพ่อนะครับเป็นชื่อถนนเพื่อเป็นอนุสรณ์ในคุณงามความดีของหลวงพ่อนี่แหละ นะครับหลวงพ่อถนอมนี่ก็จะออกเหรียญมารุ่นแรกรู้สึกว่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นรุ่นแรกนะครับของวัดนี้นะครับก็หายากแล้วแหละนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอยู่ด้านหลังผมเนี่ย อาจจะเป็น มณฑปนะฮะ พระห้าพี่น้อง มณฑปพระห้าพี่น้องนะครับ ซึ่งทางวัดได้สร้างจำลองมาไว้ที่นี่แห่งเดียว เพื่อเป็นที่กราบไหว้สักการะบูชานะครับเดี๋ยวเชิญเข้าไปชมด้านในกันครับ นะครับนี่คือมณฑปนะครับ พระห้าพี่น้องนะครับ มีเช่น มีหลวงพ่อทองวัดเขาตะเขามีวัดไร่ขิงมีหลวงพ่อบ้านแหลม วัดบางพีนะครับนะ ที่เช่นเป็นต้นนั่นเองนะครับห้าพี่น้องนะครับจำลอง มาไว้ที่นี่แห่งเดียว นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะครับบริเวณมณฑปนี่ก็ ข้างบนนี้ก็จะสวยมากๆนะครับเดี๋ยวจะให้กล้องแพนไปดูจะเห็นน้ำนะครับ เป็นแม่น้ำนะครับ ทางด้านขวามือผมนะครับจะเห็นแม่น้ำ แล้วก็จะมีศาลา ให้นั่งพักผ่อนด้วยเป็นศาลาทรงไทยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ในมณฑป นะพระห้าพี่น้องนะครับ ที่เอามารวมไว้ที่แห่งนี้ ครับนี่คือภายในนะครับ ของมณฑปที่ประดิษฐานรูปหล่อ ของ พระห้าพี่น้อง เอามารวมไว้ที่นี่ แห่งเดียวให้กับสักการะบูชา แล้วก็จะมีรูปหล่อของ หลวงพ่อต่างๆนะครับ แล้วด้านหลังนี่คือพระห้าพี่น้องนะครับอยู่ที่วัดต่างๆนะฮะ นะครับห้าพี่น้องด้วยกันนะครับ โดยที่เป็น พระ <coughs> ห้าพี่น้องเนี่ยจะมีลักษณะที่ มีเอกลักษณ์อยู่องค์หนึ่งก็คือหลวงพ่อวัดบ้านแหลม คือจะเป็นพระพุทธรูปยืนอุ้มบาตรนะครับนี่คือ นะครับจำลองมาจากหลวงพ่อวัดบ้านแหลม นะครับ มันก็จะมี หลวงพ่อนะครับวัดต่างๆจำลองมาไว้ที่นี่ นะครับ นั่นนี้ก็น่าจะเป็น นะ หลวงพ่อทองวัดเขาตะเขานะครับ นะครับ หลวงพ่อทองนะครับ นะฮะนี่ฮะหลวงพ่อทอง วัดเขาตะเขา นะครับ เนี่ยอยู่ เอ่อบริเวณบ้านแหลมเนี่ยนะหลวงพ่อทองนะครับ ส่วนองค์นี้นี่เดี๋ยวต้องดูที่ฐานก่อนนะครับ นะฮะ มองไม่ชัดเหมือนกันนะครับพระพุทธโสธรนะครับ อันนี้คือหลวงพ่อโสธร จังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับเพราะว่าคล้ายๆกันนะครับนะคล้ายๆกัน องค์นี้เป็น หลวงพ่อโต นะครับ หลวงพ่อ หลวงพ่อโตวัดบางพลีนะครับนะ สมุทรปราการนะครับ นะครับนี่สามองค์แล้วนะครับ สี่องค์ แล้วก็ อีกองค์หนึ่งอยู่ที่ไหนเอ่ยหนึ่งสองสาม นะครับ ไม่รู้ว่าด้านบนหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าพระคล้ายๆกัน นะฮะ กล้องตามผมมานะครับกล้อง นะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับนะหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ นะครับ อ่า วัดไร่ขิงนะครับ จังหวัดนครปฐม นะครับห้าพี่น้องนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะทวนนะครับ นะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงนครปฐมนะครับหนึ่ง แล้วก็ หลวงพ่อโตวัดบางพลีสมุทรปราการ นะครับสองแล้วนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อวัดบ้านแหลม นะครับสมุทรสงครามหรือว่าแม่กลองนะครับสาม สี่ หลวงพ่อโสธร จังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วก็นี่คือ หลวงพ่อทอง วัดเขาตะเครา ตำบลบางครกอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีครับนะครับห้าพี่น้อง นะฮะนะฮะก็ ต้องอ่านให้ชัดนะครับจะพูดแบบไม่มีหลักฐานไม่ได้นะครับก็ต้องหาหน่อยเพราะว่าก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับก็ภายในมณฑปนี้ก็จะสะอาดสะอ้านนะครับพื้นปูด้วยหินแกรนิตนะครับ บานประตูไม้ก็แกะสลักวิจิตรสวยงามตะการตา นะครับอ่อนช้อยทีเดียวนะฮะ บนบานประตูก็จะมีผู้ที่บริจาคในการ เป็นเจ้าภาพนะครับอย่างบานประตูบานนี้บานหน้าต่างบานนี้ก็จะมี นายอรุณศักดิ์ โพพลินะ เป็นผู้สร้างถวาย บานนี้ก็จะเป็นนางศรีเพนโพพลิน่าจะเป็นสามีภรรยากัน สวะถวายเป็นหน้าต่างนะครับ ส่วนบานประตูก็จะเป็น คุณแม่ คุณแม่อะไรคุณแม่สี โอ้เป็นพี่น้องกันทั้งนั้นเลยนะโพพลิทั้งนั้นเลยนะครับตระกูลโพพลิ ร่วมกันสร้างนะครับ น่าจะเป็นข้าบดีชาวประมงนะฮะส่วนมากเขตเนี้ย ก็จะร่ำรวยด้วยการจับสัตว์น้ำ นะบรรยากาศก็รู้สึกว่าร่มรื่น นะมีลมพัดนะครับไม่ไม่ไม่อบนะฮะลมพัดไม่อบ บรรยากาศดี นะ นี่คือโดยรอบของมณฑป ก็จะเห็นวิว ทางนู้นทางนี้ มากมายนะครับเดี๋ยวออกประตูนี้ก็จะเห็น บริเวณส่วนหนึ่งของอาคารเรียนนะครับโรงเรียนวัดปากลัดนะ วัดปากลัด ครับ วัดปากลัดนี่นะครับมีเพื่อนของผมเนี่ยเคยมาเป็นผู้อำนวยการที่นี่นะ ท่านผู้อำนวยการสุชาติ ทองสมนึก นะฮะเคยมาเป็นผู้บริหารอยู่ที่นี่เหมือนกันนะฮะ กับโรงเรียนวัดปากลัดนะครับซึ่งตั้งอยู่ บริเวณภายในวัดปากลัดนะครับ ตำบล บางตะบูนอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะถือเป็นวัดสุดท้ายสุดเขต ของเพชรบุรีทางด้านถนนสายที่จะไปเขายี่สาร นะฮะซึ่งไปเชื่อมกับ เขายี่สารนี่อยู่แม่กลองแล้วนะครับนะฮะ พอผ่านหน้าวัดนี่ไปสักหน่อยก็จะเข้าสู่เขตของแม่กลอง หรือว่าสมุทรสงคราม ถนนสายนี้ตามที่ผมได้บอกว่าเกิดจาก การอนุเคราะห์เมตตาของพระครูวชิรกิจโกศลหรือว่าหลวงพ่อถนอมเนี่ยรวมใจชาวบ้านเนี่ยช่วยกันสละที่ของตัวเองคนละเล็กคนละน้อย แล้วก็ได้เป็นถนนสายหลัก เป็นถนนสายท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ของเพชรบุรีนะครับจากเขายี่สารแล้วไปถึงชะอำเลยทีเดียว นะครับ และนี่คือ ทั้งหลายทั้งปวงของวัดปากลัดนะครับ ตำบลบางตะบูนอำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรีนะครับนะก็ มาที่นี่ก็ พูดง่ายๆว่ามา เดี๋ยวว่า ให้ห่างไกลโควิดนะครับนะจะสังเกตผมไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยนะ เพราะว่า ไม่มีใครเลยนะฮะในวัดนี้นะก็เป็นที่โล่งๆนะครับก็จะได้พูดได้ สนทนาปราศัยได้ชัดถ้อยชัดคำหน่อยนั่นเองนะครับ นะฮะยังไงก็ติดตาม ช่องป๊ะป๋าพาลุยศูนย์สามนะครับใน YouTube กด ติดตามให้สักหน่อยหนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะมีกระดิ่งไปแจ้งเตือน นะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ